สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงคะท่องกริยาสามช่อง irregular verbs ไปถึงไหนแล้ว อย่างน้อยถ้ายังไม่ได้เริ่มก็เริ่มซะนะคะ วันละสามคำก็ยังดีนะน้าอุ้มจะบอกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย สำหรับวันนี้น้าอุ้มมีคลิปสั้นๆ จะมา ช่วยเรื่องการออกเสียงนะ ซึ่ง วันนี้น้าอุ้มจะสอนเกี่ยวกับ silent letters silent แปลว่าเงียบนะคะ silent เนี่ยแปลว่าเงียบ letters คือตัวอักษร ตัวอักษรเงียบ ตัวอักษรเงียบ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว แสดงว่ามันหมายถึงตัวอักษรที่เราไม่ออกเสียง ลองมาดูตัวอย่างตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงกันนะ วันนี้น้าอุ้มมีสองตัวอย่างใหญ่ๆ ตัวอย่างแรกนะคะ คือ silent K นั่นคือ K ที่ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียงนะ ลองมาดูตัวอย่างคำกันเลยดีกว่า K N O W อ่านว่าอะไรลูก ไม่อ่านว่า know นะ เพราะตัวนี้ตัว K ไม่ออกเสียง ออกเสียงตั้งแต่ตัว N เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า know ที่แปลว่ารู้หรือรู้จัก อ่า ตัวนี้อย่างเช่นบอกว่า I don't know ฉันไม่รู้ อ่า หรือ I have no I have known him for a long time หรือว่า I know ฉันรู้ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกแค่ K N O W know ที่แปลว่ารู้หรือรู้จัก ตัวนี้ลืมสระอูไปนิดนึงนะ ขอโทษวันนี้ทำคลิปทำ PowerPoint เร็วไปหน่อยเลย อาจจะตกหล่นบ้าง ตัวที่สองเรียกว่า อ่านว่าอะไรคะ ไม่อ่านว่าคนี เพราะตัว K ไม่ออกเสียงใช่ไหมลูก อ่านว่านี่ที่แปลว่าหัวเข่า อันนี้หาเข่าแล้วค่ะ อ่า เป็นเพราะพิมพ์เร็ว อ่า เพราะฉะนั้นหัวเข่านะลูก หัวเข่า อ่า ข้อต่อระหว่าง อ่า อ่า ขาบนและขาล่างเราเรียกว่าหัวเข่าเนาะ นี่นะคะ หัวเข่า ต่อไป knock อ่าฮะ I knock on the door อ่า knock knock อ่า แปลว่าเคาะ อ่าฮะ ต่อไป the next one K N I T อ่านว่า knit knit แปลว่าถัก อ่าฮะ ต่อไปคำนี้คำนี้ถ้าไม่มีตัว K มันอ่านออกเสียงว่า night N I G H T night แปลว่ากลางคืนเนาะ ต่อไปถ้ามีตัว K ก็ยังคงอ่านเสียงว่า night เช่นกัน แต่แปลว่าอัศวินค่ะ ตัวนี้นะคะ knight แปลว่าอัศวิน จุดท้ายของมีคมเด็กๆห้ามเล่นนะ K N I F E นะคะ ตัวนี้ knife อ่านว่า มีดนะคะ K N I F E knife อย่าลืมเสียง F E ข้างหลังนะคะ knife แปลว่ามีด อ่ะ once again เราลองมาอ่านพร้อมกัน ตัวแรกนะคะ ตัวแรก no Knee, knock, knit, night, knife โอเคไหมคะ หัดออกออกตามนะลูกอ่ะตัวที่สองเสียง silent W silent แปลว่าเงียบ W แปลก็คือเสียง W ที่เงียบ นั่นก็คือไม่ออกเสียงอ่ะเสียง silent W ตัวแรก W R I T E ตัวนี้แปลว่าเขียน คราวที่แล้วเราเพิ่งท่องกริยาสามช่องไปด้วยกัน write, wrote, written นะคะ แปลว่าเขียน ไม่มีเสียงวอแหวนเลย เด็กๆ บางคนชอบแบบตัวนี้ว่า white ไม่ใช่นะ ตัวนี้ออกเสียงว่า write ออกเสียงตั้งแต่ตัว R เป็นต้นไป write, wrote, written แปลว่าเขียนนะคะ ต่อไปตัวต่อไปอ่านว่า wrong เด็กๆ ห้ามออกวองนะ ไม่มีเสียงวอแหวน ไม่มีเสียง W เลยสักนิดเนาะ สักนิดเลย ตัวต่อไป the next one wrist wrist ข้อมือนะคะอ่าฮะ wrist ข้อมือ and next one wrinkle wrinkle ริ้วรอย ริ้วรอย wrinkle อาจจะเป็นริ้วรอยบนใบหน้าหรือ wrinkles ริ้วอ่าเสื้อที่ยับอ่าเสื้อที่ยับแล้วก็เรียกว่า wrinkle เช่นกันนะคะ ต่อไป wrap แปลว่าห่ออ่าเป็นกริยานะคะ I am wrapping the gift อ่าฉันกำลังห่อของขวัญหรือ wrappers ก็คือกระดาษห่อหรือตัวห่อนั่นเองนะคะอ่าตัวนี้ W ไม่มีการออกเสียงเลย โอเค เดี๋ยวเราลองมาอ่าน เรามาฝึกอ่านบทสั้นๆกันหน่อยดีกว่า อ่ะ ไปพร้อมกันน้องอุ้มจะอ่านช้าๆ ชัดๆ แล้วหนูลองอ่านตามนะ โอเค พร้อมยัง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว get set and go. I know a handsome knight. He has a knife and he likes to knit. He knocks on the door. His knees are big. ลองอ่านตามนะคะอ่ะบทต่อไปอ่า W R ที่ W ไม่ออกเสียง พร้อมยัง พร้อมแล้วไปพร้อมกันเลยค่ะ Jenny writes a letter every day. Yesterday, she wrote a letter to her friend. The letter is written by her. She has a big wrist and some wrinkles. She wraps a gift with a wrapper. เห็นไหมคะว่า W ไม่มีการออกเสียงเลย เราจะออกเสียงตั้งแต่ตัว R เป็นต้นไป เอาละค่ะ ลองฝึกดูนะคะ รับรองว่าถ้าหนูฝึกทุกวันมีประโยชน์แน่นอนนะคะ เรียนภาษาอังกฤษวันละนิดนะคะ แล้วหนูจะรู้สึกมีความสุขกับมันมากๆเลย See you next time. Bye bye.